คุณพรชัยด้วยนะคะ สวัสดี
จะได้นอกบ้านนี้
พี่น้องเฮาผู้ที่มาที่แรกว่าคอมเมนต์เข้ามามันบ่เห็นดอกค่ะคอมเมนต์คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ
โอ้แม่นุชบอกว่าท่านว่างอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ขึ้นมาว่างถามแม่นุชมากันนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อต้นเด้อมื้อนี้แม่ได้ปิ้งปลาหวานแล้วหมด
ละย้อนว่ามันเป็นห่วงหากเขาหลายแท้แท้ คิดถึง อายจนว่าฝันเฮ้ย ละคือมีแนวบีบคั้น เริ่มมีรักแสนหนักใจ ฮ้อนพอบานมีไฟ มาแผด ไปก็โลดสัตว์ได้ ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสาเลือสาลือลืมละงา
อากาศหนาวบ่น้องธิดาอากาศหนาวครับตอนนี้หนาวมากี
ส ฟ้า รักรักรักเขาจนหีมด
สบายด
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะ
ต้องระทดนอนจาบัน
ค่ะ
รักแค่เธอคนเดียวถูกมาเดียวสำคัญถูกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตาหวานแดงแดงน้องยังแรงเดินลาย
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
หลับคืนนั้นฝันไปลา พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย
ดาวสิบดวงนะคะ
แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
น่ารักเสียงมวลจ้าขอบคุณหลายๆครับ
เศร้าฝันใดนอนหลับดีสอดแจกจังฟังเงินนี่สร้างมันฝันได้ได้ฝันใหญ่บ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดียวมาเดียวสั่งมันเป็นอย่างสั่งว่าเราให้หรือพี่ชายสั่งลองไปมองสาวกุมผาทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้ที่ก็จำบ่เถียงน้องยังคนไว้เคยสูงคันบ่เอ็นดู
ที่ดูจากอังกฤษ จ้าคุณแบงค์เด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
คงตายแน่คงตายแน่
ขอเพลงจากใจสาวลาวได้ไหม
เอาเพลงจากใจสาวเราได้ไหม
จากใจสาวลาว จากใจคนลาวนั่นเหรอ
ได้ไหม
โอ้
สวัส
ขอบคุณค่ะ
ดี จากใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เปิดทาง
อ๋อ
YouTube ได้หลายกว่าต้นนี้
เอาพี่น้อง
ทางเพจได้เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า อ่า
อย่าไปไล่อย่าไปไล่
อย่าไปไล่แม่
ยอมแพ้อยู่พ่อเนาะ เมนุษย์เด้อเมนุษย์
บ่ต้องอย่ายอมแพ้กันเด้
เมนุษย์สู่คนเด้อเมนุษย์เด้
สู่คนสู่คน
อ อ่า
อ่ะขอใหม่ทีนี้ขอใหม่
เอ้ย
สวัสดี ลูกบ้านทั้งหลาย เมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านมาประกาศ บอกว่าเบิดเวลาแล้วหวยวางสันนบาท
มาสร้างว่ารัฐบาล
<laughs>
มันเหมือนเป็นยุติเวลา
ว้าย
มันหมุนตลอดต้นมันเป็นเวลา
ว่า มันมนตลอดดิ
เวลาขี้เมาตัวนั้น เวลาขี้เมาทั้งนั้น
โอ้ยกี่โมง
ตอนนี้ครับเราจะรวม
เอาบ่แม่นเหรอ เอาบ่แม่นอ่ะ
เราจะรวมเหล่าดารานะครับข่ายศรีวิไลเฮาทุกคนมาร่วมกันยืนแล้วก็จะทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงจากใจคนลาวนะครับเพื่อทำความเคารพนะครับแสดงความ
ขอกราบขอบพระคุณ
เคารพรักต่อ
หลวงลุงเผชิญนะคะ
แม่ป่าหลวงเฮาเนาะนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณไปเบิดทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้องเด้อขอบคุณสุปแต่งขอบคุณดาวทุกดวงที่มอบให้ครับขอบคุณดาวพันดวงที่ไม่ได้ส่งมาจากซอนุชด้วยนะครับ <laughs> เออดาวหนึ่งพันดวงที่ไม่ได้ส่งมานะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอเอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ขอบคุณพี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนนะคะเด้
เนาะ
อที่คอมเมนต์เข้ามา
ว่าคนมาท่านว่า
โอ้พันบางบ่อย
รักอันเป็นภาษาอังกฤษยายรุ่นอ่าน
ว่าคือสิคือสิติดงานโดนแท้
ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆคุณโจโจ้ก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปส่งอัน น้องซ้ายเนี่ย
ให้ ให้พี่มังกรมาลองเพลงแนว
โอ้ สงสัยเนาะ
ทุกคน
คนศรีสะเกษค่ะ
เอา
ขอบคุณผู้คนส่งดาวเข้ามาให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสามสิบห้าดวง
เอาละครับพี่น้องครับปฏินี้ครับเดี๋ยวเราจะรวม เหล่าบรรดา ดาราเข้ามาเข้ามาเด้อทุกคนเด้อ
บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขา ดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บ่กล้ากระโดดพาใครมาเดินร่วมทางแค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเดินใจ ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้า
ขอบคุณหัวใจทุกดวงนะคะ
เก่า ขอเส้นจนเขา ห้องมาดาเฝ้าหามา จา ชีวิตจนจน ของผู้บ่าวบ้านบ้านสบายไผสิกล้ามาสิ่งตาใส ยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นกะลาบตา ฟัง จิบเบียร์บางๆนั่งเชียวชิวเหมือนเดือนออก
ขอบคุณคุณแดงศรีวิไลด้วยนะคะ
สองมองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหนือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง
เทิงโต
เปิดฟองฟังเพลงตะเวนอยากตาเบาเราเติมฟังบอกกล้าไปเอื้อมใส่ไทยดอกนาไอหูตัวดีบ่มีภัย เลย สงสัยสายแดนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหักลงมาเทแก่ ชีวิตลำพัง ที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ทักทายสวัสดีพี่น้องเด้อครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจของ ยายรุ่นตาสมหวังนะครับ แต่ละทางสอบของยายจอศรีวิไล ทักทายสวัสดีไอ้ไส้ครับพี่แดงนะครับ มาไม่ไอ้ใกล้จะมากิ้วอะไรได้ดี
เพลงยังกับเพลงเราอ่ะ ผาแดงผาแดงแถลงการ
ก็บอก ก็บอกขายพี่น้องรุ่นเรา จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยกตาเบาๆแต่ฟังบอกกล้าไปเยืองใส่ไผ่ดอกนาอายหูตัวดีบ่มีภัย เลย สงสัยสายแงนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหาลงมาเทแก่ ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยอยากมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณ ดาวขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้นะครับโอ้สิตนเหตุอีเมียเนาะอยู่ไกลหมู่ให้ <laughs> เราอยู่หมองจับให้ว่าทำไม ทักทายสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการครับผมเคศรีวิไลนะครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางเพจพี่เจี๊ยบแล้วก็ของ พ่อภูศรีวิไลแล้วก็ช่องแดงของพ่อภูศรีวิไลแล้วก็ของ ยายลุนตาสมหวังแล้วก็เพจของเคศรีวิไลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงกันแล้วกันเด้อครับผมที่สำคัญมืออื่นอย่าลืมเด้อพี่น้องเหลือเวลาอีกหนึ่งวัน นะครับผู้ใดบ่ท่านมีที่นั่งก็ให้สั่งจองกันเข้ามาทักแชทเข้ามาหลังบ้านของพ่อภูศรีวิไลนะครับเพียงยี่สิบเก้าคะแนนแค่นั้นเองนะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจพวกเรา ทีมงานบ้านศรีวิไลด้วยกันแล้วกันนะครับ หนังสั้นเรื่อง สำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูนะครับพรุ่งนี้เราจะฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์เราไม่ฉาย
ไม่ได้ฉาย
นะครับ <laughs> ก็ศึกษาอยู่ทางช่องของพ่อภูศรีวิไลนะครับ
กลุ่มปิดเด้อค่ะเด้อ
แล้วก็ทางช่องแดงก็เป็นของภูศรีวิไลแฟมิลี่นะครับฝากพี่น้องด้วยนะครับสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาหลังบ้านนะครับ เดี๋ยว ทางพ่อภูจะตอบพี่น้อง
นะครับว่าผู้ใดสั่งจองเข้ามาว่าผู้ใดสิซื้อจักบัตรโอ้ยังก่อนยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับ
ยี่สิบเก้าคะแนน
จองที่นั่งกันได้นะครับพี่น้องครับ
เอ่อยี่สิบเก้าคะแนนต่อหนึ่งท่านนะคะ
ครับผมเอาเลยไม่ อาจจะว่าคอยว่าใครว่าน้ำอีกแล้ว
โอ้ยหน่อย
ไม่ใหญ่จอ ซื้อไม่เหียนน้องใหญ่
ไม่ยังไอข้อ สวัสดีค่ะนะคะเจี๊ยบเปี้ยวันศรีวิไลนะคะทักทายพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกๆช่องเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อหรือสิรู้จักกันดีว่าแม่เจี๊ยบแต่ละเนาะค่ะเนาะนะคะทักทายกันอย่างเป็นทางการอย่าลืมนะคะเด้อมืออื่นนะคะมืออื่นเราจะฉายหนังกันนะคะมาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะมาเป็นคนแรกน้ำกันนะคะเป็นคนแรกน้ำกันเนาะมืออื่นนี่ ยี่อ่าสองทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะคะ
ผู้ใดเข้ามาก่อนมูสิมีรางวัลให้ครับ
เอ อสิยกไม่เจี๊ยบให้เลยนี่
โอ้ยมีผมมาบ่เนาะบาด มีผมมาเบิ่งบ่เนาะบาด
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเบิ่งคนแรกเลยสิ
ที่แรกที่ ที่แรกเพิ่นก็สิแย่งกันเข้ามาอยู่เด้แต่พอเพิ่นบังเบิ่งหนังเขาจบแล้วเพิ่นก็สิเอาจอมาคืนเด้
ยกไปเลย ผู้ผู้ว่าผู้ว่าเป็นของรางวัลนี่ผู้ใดเป็นอหย่างเป็นของรางวัลนี่เพิ่นบ่เข้ามาเลยเห็นบ่ถอนโตน
ธิดาวางไหนก่อน
คันว่าผู้บ่าวที่ให้แน่นอนพี่น้องครับ
ธิดาบอกว่า
ผู้บ่าวแค่น้ำบ่อาบดอกผู้สาว
เนี่ยยังไปบอกจังซั่นเด้อล่ะ อาบอยู่ ยามมื้อเช้า เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาพาพี่น้องเข้ามวลต่อกันแล้วกันครับผม เพลงอย่างบุ
จบแล้ว
เกือบแล้วนะครับฝากไปเด้อครับผม ที่ดาเล่าคนงามไปใส่ถ่ายในข้าวครับ เพื่อไปอาบน้ำอยู่ตัว เกือบแล้วน้องเกือบได้กินลูกลืม เกือบได้นอนบ่ฟื้นเพราะไปหลงรักเมียเขา เจ็บน้ำบ่ปากอกหักแล้วหนอตัวเรา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเพิ่นมีผัวแล้วน้องนา จีบมาตั้งนน จนเธอเริ่มอดใจมา แต่แล้วกันดาผัวเธอเผยตัวจังจัง เดินเข้ามาหา บอกว่าลูกหิวนมแล้วนะ ซ้ำถือกระตุกคน ดังเมียเขาเฮ็ดใจเขา เพ เกือบได้นอนหงายหน้า ยิงแถวใส่น้ำบักพร้าว หัวน้องเป็นนักเลงเก่า พึ่งทนคดีอาญา แม่นสิหักซ้ำได้
เล่นกับความตายไอ้นี่ขอลา บาปพอที่สร้างสูบยาแต่ลูกปืนต่างหากที่กลัว มีผัวยังหาตัวตกมีผัวยังหาตัวตกวางคารมตัวตกไปตัวให้เศร้าสายยาไปหาหมอหัวตัวอายเป็นผู้เดียวทางอยากเที่ยวให้เจ้าเลี้ยวมองทางหัวมาข้างหลังเจ้าสิลบบ่ทันส่วนไอ้นี่แค่ละเมียชาวบ้านจบแล้วเรื่องเมียเขาเก็บแล้วเฮาเมียเขาผู้นี้หัวเจ้ามีใครจะมาตัวตกกลับเมื่อเอานมให้ลูกกินสากลับเมื่อเอานม ให้ลูกกินสา
ลูกเศร้ารบแล้ว
ห่วย มาสร้างมา
ลูกเศร้ารบแล้ว
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณดาวด้วยครับผม ลูกเศร้านมแล้วเราอ่ะลูกเรายานมเหรอครับ เขาเป็นปัญหาตัวกูว่าสมัยได้ไงเนาะ
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เกือบได้นอนง่าย
แม่เจี๊ยบสวยพนะขอบคุณค่ะ
กินแถวใส่น้ำบักพร้าว
คุณก็บอกว่า
นั่นเอง
หัวน้องเป็นนักเลงเก่า ถึงผล คดีอาญา เป็นสีหักสำได้เล่นกับความตายไอ้นี่ขอลา บาปที่สร้างสูบยาแต่ลูกปืนต่างหากที่กลัว
เศร้าเด้อ
มีผัวยังหาตัวตกมีผัวยังหาตัวตกวันคารมตัวตกไปตัวให้เศร้าสายยาไปหาหัวตัวอายเป็นผู้เดียวทางอยากเที่ยวให้เจ้าเลี้ยวมองทางหัวมาข้างหลังเจ้าที่ลบบ่ทันส่วนไอ้นี่แค่ละเมียชาวบ้านจบแล้วเรื่องเมียเขาเก็บแล้วเฮาเมียของผู้นี้ผัวเจ้ามีใครจะมาตัวตกกลับเมื่อเอานมให้ลูกกินสากลับเมื่อเอานม ให้ลูกกินสา เมื่อก่อนเขาลูกที่ไหนก็ยังหาตัวผู้บ่าวสมัยเดียวนี้
ขอบคุณค่ะน้องไอซ์ศรีวิไลนะคะมาส่งดาวให้สิทธิ์ที่สองดวงค่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงน้องไอซ์ศรีวิไลน่ะ เบิ่งก่อนยังไง
เอา ขนาดจอในกันเนี่ยไม่เห็นเนาะ
เฮ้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  เพิ่นถามมาซื้อเพลงอย่างเนาะเราซื้อผลงานเพลงเกือบแล้วครับฝากพี่น้องมาแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ก็เอาอยู่ดอกว่าแต่รู้ตัวเจ้า คอยเฮ็ด บ่ลง
จะเหลือใจเนาะ
เป็นตะเหลือใจ
วันค่อย
ย่ำกลางเว้นเลาะหากินตลาด
ๆมองก็สิอ่อน
หอดย่ำคำมาก
แต่เหลือบ่เหลือใจอ่อนค่อยๆ
เดาก็บ่ได้ โอ้ย จนคิดพ่อแต่งนี่เขาก็ชีวิตเจ้าของพ่อผู้แต่งนี่ ผัวบ่พอใจ พี่น้องเอ้ยผัวบ่พอใจ หน้านอนฝนบ่ตกใจต้องอับนอนแห้งน้ำน้องมาทั่ว หน้าแรงพักลาจนไปร้ายมาพี่ใบบัว ละเมอเพ้อคลางไปทั่วเจ้าสิผัวกะบ่เป็นยา จ้างคอยกะบ่ปา มีแต่หายืมกะเบ้าไปน้ำใจมันครึมบอกลาเห็นดอกที่ข้านฟังคนสา ถึงฝนบรินที่คอยเนียงกินอาดอกผัวจ้าเว้าพื้นกะงออยู่ดอกว่าแต่รู้ตนเจ้า คอยเห็น บ่ลง เหลือใจได้คุณพี่น้อง
เอฟ ซี เพลงนี้ก็มาตัวเนี่ย
ใส่ละ เอฟ ซี คอย
เอฟ ซี ทางสวีเดนเนอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ แต่ที่โดนค่ะ โอ้ยอย่าได้จูดทิม
ในเมียงกิน ในเงียนกินเนียงกินปานคนทางสวีเดนเว้ย
ยังล่ะ แต่ที่สนขาดจากของย่านนี่เผาไฟถิ่มซื่อๆอยู่หรอก
โอ้ยยังกินปันบักเขียบเนาะอย่าเนาะ ในที่ต้นจ้า
เที่ยวบีบนะเกี่ยวไปเที่ยวบีบบีบไปบีบมาเน่าซ้ำว่าได้กินซ้ำมันบ่สุก
ก็คือดีเว้ยยันได้เผาไฟถิ่ม
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆแรงใจแรงใจเด้อนะคะขอบคุณผู้ขอเพลงนี้มาน้ำเนาะผัวบ่ฟ้าใสนะคะขายหนังบอกขายหนัง
ขายหนังเขานี่ใหญ่
<laughs> ขายตั๋วขายตั๋วอ่ะนะคะพี่น้องเด้อค่ะผู้ไทย